สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ ก็เป็นประจำ นะครับ หลังตลาดปิดในทุกวันจันทร์วันพุธแล้วก็วันศุกร์นะครับ วันนี้เซ็ตลบไป เก้า จุดนะครับ ได้แท่งแดงมานะครับ เมื่อวานดูทำท่าดูดีเลยทีเดียววันนี้แดงเลยครับ แดงสวนมาเลย ก็ถือว่า เมื่อวานบวกมาวันนี้แดงกลับไปนะครับ เสมอตัวอยู่นะครับ เซ็ตก็ผมดูจากเส้น อี เอ็ม เอ นะวิเคราะห์ไปตาม indicator ก็คือมันโค้ง โค้งพยายามจะหงายอยู่แต่มันยังไม่หงายโดยสมบูรณ์นะ มันยังไม่มี golden cross นะครับ แต่ถึงกระนั้นมันยังมีเรียกว่ามีความพยายามสำคัญ แต่วันนี้มันแดงสวนกลับมานะ เพราะฉะนั้นเซตเดี๋ยวลุ้นกันต่อแต่ผมก็ลุ้นให้มันมันหงายขึ้นนะ เพราะว่าเป็นลุ้นไปตาม indicator นะครับ โดยไม่ควรจะหลุด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม จุด ถ้าหลุดยังไงก็เสียทรงครับ แล้วก็ฐานถัดไปมันจะอยู่ที่ ตรงนี้นะครับ หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย อ่ะนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ปลายๆอ่ะนะฮะ ถ้ามันหลุด หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม มาท่านก็ ภาวนาว่าจะให้หลุดนะครับ แล้วก็โค้งหงายกลับไปให้ได้นะครับสำหรับตัวเซ็ต นะหุ้นหลายตัวก็ทรงเดียวกับเซ็ตนี่เลยนะ หลายตัวนะครับ แต่เราก็สแกนมาฝากเป็นการบ้านกันนะครับ มาดูตัวจี๊ดตัวแรกก่อนครับ ซิงเกอร์ ซิงเกอร์นะผมตีเส้นไว้ละอ่ะซิงเกอร์ ซิงเกอร์ใน สองสาม แท่งแท่งหลังสุดเนี่ยคือ volume สูง ค่อนข้างสูงเลยนะ แนวต้าน ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ แล้วก็ฐานนับเหวเลยก้นเหวเลยมาจาก สิบหกจุดแปด นะ ไม่ควรจะหลุด สิบหกจุดแปด นะครับ ไม่ควรจะทำ low ใหม่นั่นเองนะ แต่ผมดูแล้วก็ ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะ แล้วก็ฐานตรงเนี้ย สิบหก กว่าๆนะผมว่าถ้าถ้ามันลงมาอีกรอบผมว่าผม จะเสี่ยงเสี่ยงรับไว้นะ แต่ตัวนี้ผมว่ามันคงลงไม่ถึงแล้ว ใครที่รับความเสี่ยงได้น้อยควรจะ ผมใช้ฐานรองลงมานะฮะ จุดคัดรองลงมาก็คือ ประมาณ ยี่สิบจุดเก้า นะครับ ใช้ ฐานก็คือราคาเปิดของวันนี้เลยนะครับ ถ้าหลุด ยี่สิบจุดเก้า สำหรับคนรับความเสี่ยงได้น้อยก็ออกไปนะครับ แต่ถ้าคนรับความเสี่ยงเยอะๆลุ้นได้ถึง สิบหกจุดแปด นะครับ ตัวนี้ ถ้าเขาจะดันกันต่อยังก็คงดันกันได้นะครับ ยี่สิบเก้า นะครับ ในเขาเรียกว่าใน upside ที่เห็นในตรงนี้นะครับสำหรับตัวซิงเกอร์ ถามว่ามันจะเขียวทุกวันมันคงไม่เขียวทุกวันนะครับ อาจจะมีแดงบ้างอย่างเมื่อวานครับ แต่ว่ามันก็จะ เริ่มมีการดีดฟื้นตัวให้เห็นนะครับสำหรับตัวซิงเกอร์หลังจากที่ลงมาค่อนข้างแรงโดยตลอดนะครับ ตรงนี้ ยังไม่เกิด Golden Cross นะครับ ก็ลุ้นให้เกิดอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิด Golden Cross ก็จะเป็น buy signal อย่างเต็มตัว ตัวนี้ก็เรียกว่าเข้าได้แบบแย่ๆไปก่อนนะครับ แย่ๆเบาๆไปก่อน ตัวต่อมานะครับ โอ อาร์ นะครับ ตัว โอ อาร์ นะครับเป็น หุ้นที่มีแนวโน้ม เป็น ขาลงมาโดยตลอด แบบว่าลงมานะครับแล้วก็ขึ้นไปหน่อยนึงแล้วก็ลงต่อขึ้นไปหน่อยนึงก็ลงทำโลใหม่ต่อทำโลใหม่อยู่เรื่อยครับนี่โลเดิมอย่างเงี้ยขึ้นไปแล้วก็ทำโลใหม่ขึ้นไป รอบนี้จะเป็นเช่นนั้นอีกหรือไม่ครับขึ้นไปแล้วก็ทำโลใหม่แต่ถึงอย่างไรเราวิเคราะห์ไปตาม indicator ไปก่อน indicator อี เอ็ม เอ เส้นห้าวันกับสิบวันมันบอกว่ามันเป็น buy signal ในกลุ่มก้อนตรงนี้นะมันเป็น buy signal มันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเป็น buy signal เสร็จมันก็จะ ทำ low ใหม่นะครับแต่เราก็เป็นนักลงทุนเราก็ภาวนาให้ตรงเนี้ยเป็นเหวต่ำสุดของมัน นะครับมันจะได้ดีดถ้าดีดไปก็ไปไม่ได้ไม่เกิน ยี่สิบสี่จุดสอง เพราะนั้นในตัว โอ อาร์ เนี่ยลำพังตัวผมเองผมจะไม่ได้ถือนะครับ ไม่ได้แต่ว่าวันนี้สแกนเจอมานะครับแจ้งเจอมา ก็เอามาเป็นการบ้านให้ท่านแต่ผมคงคงไม่ไม่ไม่ถือแนวนี้นะครับแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่หุ้นที่จี๊ดจ๊าดอะไรมากมายนักนะมันก็ต้องใช้เวลาถือนะครับ นะครับ อันนี้ก็มาเป็นการบ้านนะครับสำหรับใครที่ สนใจไปทำเป็นการบ้านต่อนะครับเป็นหุ้นที่ buy signal จาก อี เอ็ม เอ นะครับ <coughs> มาดูตัวถัดไปนะครับตัวถัดไป อาร์ ซี แอล ผมว่า อาร์ ซี แอล กราฟไปกราฟนี่สวยกว่าตัว โอ อาร์ กับ ไอ โอ อาร์ อีกนะฮะเพราะว่า เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ ขาดแต่ว่า volume volume อาจจะไม่สูงมากนะครับเทรดกันสามล้านหุ้น นะครับสองล้านกว่าหุ้นนะครับมูลค่าการซื้อขายก็ประมาณสัก หลักอ่าไม่ถึงร้อยล้านแต่ว่าหลายสิบล้านบาทอยู่เหมือนกันแนวต้าน สามสิบสองจุดเจ็ดหก กับฐานยี่สิบเก้าฐานแข็งด้วยนะผมว่า ยี่สิบเก้า นี้ทำหน้าที่เป็นแนวรับได้ สองสาม ครั้งแล้วเราแน่นด้วยนะ ตัวนี้ไม่หลุดยี่สิบเก้าถือได้ ถือไปเลยถือไปเฉยๆแล้วก็ถ้าไปแตะใกล้ๆแถว สามสิบสองจุดเจ็ดห้า สามสิบสาม แถวเนี้ย ก็อาจจะพิจารณาปล่อยนะครับเพราะว่า แนวต้านเขาก็แข็งอยู่เหมือนกันนะครับ แนวรับยี่สิบเก้าแข็งแต่แนวต้านนะครับเห็นไหมครับยอดที่แล้วก็ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ยอดล่าสุดก็ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า ไม่ผ่าน ไม่ผ่านมาสาม สามครั้งแล้วนะสามวันแล้วนะครับที่ ไปแตะตรงนี้มาเพราะฉะนั้นในรอบนี้เราก็ตีต่างว่ามันไปเหมือนเดิมนะครับ แต่ในกรณีถ้าหลุดยี่สิบเก้าเพนนะครับแนวหลุดแนวรับสำคัญไปแล้วเพนนะแต่ถ้าไปแตะแตะแถวสามสิบสามอะไรพวกนี้แล้วทะลุไปไม่ได้ก็ take profit เพราะฉะนั้นราคาปัจจุบันนี้ยังมี upside อยู่มาสักสองบาทนะครับ อาร์ ซี แอล มาดูตัวถัดไปนะครับ เอ่อ เอาตัวนี้แล้วกัน volume ดีนะครับแต่กราฟไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ซี พี โอ นะครับ เราดูกราฟ ซี พี โอ ถ้าเขาขึ้นเขาก็จะขึ้นเทรนใหญ่เลยเห็นไหมครับอย่างรอบก่อนขึ้นก็ขึ้นถ้าลงก็ลงยาวเหมือนกันแต่ว่ากราฟ เขาเรียกว่าจะไม่มีความก้าวร้าวในตัวเองเท่าไหร่นะก็คือ จากผันผวนค่อนข้างน้อย นะครับในรอบนี้นะครับสองแท่งสุดท้ายของ อ่า ซี พี โอ ใครที่ชอบตระกูล ซี พี โอ เนี่ยมี volume สูงดีนะผมเลยเอามาการบ้านให้ volume ดีครับ volume สี่สิบล้านหุ้นวันนี้สี่สิบเจ็ดล้านหุ้นนะเมื่อวานสี่สิบ แล้วก็ลุ้นให้เกิด Golden Cross นะครับโดยรอบก่อนเกิด Golden Cross แล้วฟาวไปรอบนึงแล้วนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ วันนี้ผมก็ไม่ได้ถือนะ ซี พี โอ ตรงนี้เราแค่ว่าแอบลุ้นว่ารอบที่สองจะกลับตัวได้รอบแรกกลับตัวไปแต่ฟาว นะครับทำแนวต้านไว้ที่ เจ็ดสิบจุดสองสาม นะแล้วก็แนวต้านไกลสุด เจ็ดสิบสาม อ่ารอบนี้ฐานใกล้ๆนี่เองก็ หกสิบสี่จุดสองห้า ถ้าหลุด หกสิบสี่จุดสองห้า ยอมครับเพราะว่ามันยังไม่เปลี่ยนเทรนแน่ๆถ้าหลุดแต่แต่ถ้าเขาไม่อย่างนั้นเขาไปต่อของเขาได้ประมาณนี้อย่างเงี้ย เออไปเงี้ยได้เออเงี้ยตามหน้าตามแต่ตอนนี้มันยังไม่เกิด Golden Cross นะครับเพียงแต่ว่ามีข้อสังเกตว่า volume ใน สองสาม วันหลังเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับสำหรับตัว ซี พี โอ ครับใครที่เป็นสาวกตัวนี้อยู่ก็แอบลุ้นอยู่ลึกๆว่าจะดีดไปที่เจ็ดสิบได้ นะครับสำหรับตัว ซี พี โอ การบ้านตัวถัดไป ซี พี โอ มาก็ เครือเครือเดียวกันเลยครับแมคโคร ตัวแมคโครโอ้แมคโครวันนี้ จะเกิด Golden Cross แล้วนะใกล้แล้วดูจาก อี เอ็ม เอ นะชนกันพอดีเลยนะวันนี้ได้แท่งแดงมาแต่ว่าแท่งแดงตรงนี้เป็นยืนยืนดีหน่อยยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ นะเพราะนั้น ไม่ได้มีผลต่อผมมองว่าไม่ได้ไม่มีผลต่อโมเมนตัมนะครับ โดยตัว แมคโครเนี่ยเป็น buy signal ความจริงเป็นไกลๆตั้งแต่เมื่อวานละไม่ชัดวันนี้ถ้าเขียวก็จะสวยแล้วออกแดง แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะเข้าสังเกตการไว้ก่อนก็คือ แนวต้าน สี่สิบสามจุดห้า หรือบางคนอาจจะแย่ๆไปนะเพราะว่ามองว่าเกิด Golden Cross แล้วถ้าสีเขียวจะดีกว่านี้เลยนะ สี่สิบสามจุดห้า ปัจจุบันนี้ สี่สิบเอ็ด ก็ยังพอมี upside อยู่ประมาณสองบาทครึ่ง นะครับแล้วก็ฐานแข็งแกร่งนะครับ นะฐานในรอบนี้มากองกองกันที่ สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะหลุด สามสิบเก้าจุดห้าศูนย์ ถ้าหลุดแสดงว่า ไม่เอาแล้วนะครับเขาไม่เอาแล้วตัวนี้นะเพนอย่างเดียว นะครับไม่หลุดก็ลุ้นได้นะครับ สี่สิบสามจุดห้า นะครับ ก็พยายามจะหามาให้แต่มันหาสวยๆยากนิดนึงนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ส่องดูครับนะบางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ชอบแบบนี้อะไรเงี้ยก็เอาไป หาข้อมูลเพิ่มเติมกันต่อมาดูตัวต่อไปครับดูโฮม โอ้ดูโฮมวันนี้เดี๋ยวเราขอกราฟกราฟให้มัน โอ้ ดูดีเลยนะดูโฮมเนี่ย ตัวดูโฮม แนวต้านแนวต้านอ่าใกล้ๆสุดนะครับ สิบห้าจุดสองศูนย์ วันนี้กราฟคล้ายๆอย่างเงี้ยเนี่ยมีมีอีกตัวหนึ่งนะ แต่คนคนละไม่เกี่ยวกันนะมันไม่เกี่ยวกันเลย ที่ขึ้นขึ้นดีมี ดี เอ็ม ที อีกตัวหนึ่งวันนี้เนาะ แต่เราไม่เป็นการบ้านแล้วกันเพราะว่าอาจจะไม่ใช่สไตล์นะ ตัวดูโฮมมีแนวต้าน สิบห้าจุดสองศูนย์ นะครับแนวต้านใกล้ๆตรงนี้เลย แล้วก็มีไกลกว่านั้นสักหน่อยหนึ่งก็คือ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับไกลสุดๆเลยนะครับดอยสุดๆเลย สิบเจ็ดจุดห้า ตัวนี้อ่าพรุ่งนี้คาดหวังได้เลยว่า จะไปแตะ สิบห้าจุดสอง แล้วลุ้นให้ยืนได้นะครับลุ้นให้มีแท่งหนึ่งโผล่ไปแล้วปิดอยู่เหนืออย่างเงี้ยหน้าตามอย่างเงี้ยหน้าตามแสดงว่ามันเบรกไปได้แต่ด้วยธรรมชาติของตัวดูโฮม มันไม่ใช่หุ้นที่ก้าวร้าวนะครับ มันจะไม่แทงพรวดทีเดียวทะลุแล้วก็ วิ่งปุ๊บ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 พรวดขึ้นไปข้างบนไม่ไม่ใช่อย่างนั้น มันจะค่อยๆไปนะสำหรับดูโฮมตัวนี้ก็ทำใจเย็นๆทั้งหมดพรุ่งนี้ไปได้สัก สิบห้าจุดสอง เนี่ยเก่งแล้ว ครับถ้าปิดได้ สิบห้าจุดสาม ยิ่งดีเลยก็แสดงว่า น่าตามไปแต่ถึงอย่างไรก็ตามในวันนี้นะครับที่จริงไอตัวดูโฮมเนี่ยอ่าเราเราเก็บกันตั้งแต่มีแบบ Golden Cross ใหม่ๆแล้วนะครับตั้งแต่สิบสี่บาทอะไรพวกนี้นะสิบสามปลายสิบสี่วันนี้ก็ ลุ้นกันเองลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะครับคือ สิบห้าจุดสอง ทะลุให้ได้ ตอนนี้ก็เกาะไว้ก่อนนะครับ volume ดี volume สูงเลยแหละสี่สิบสองล้านหุ้นถือว่า volume สูงผิดปกติเลยนะครับผิดปกติเลยเพราะว่าแต่ก่อนนี้เทรดกันอยู่ที่สี่ล้านห้าล้านหุ้นต่อวัน วันนี้มาสี่สิบ เท่าไหร่เนี่ยสี่สิบสองล้านหุ้นนะสำหรับดูโฮม ดูดีเลยทีเดียวนะสำหรับกราฟนะครับเป็นโมเมนตัมเชิงบวกแต่ว่าจะดีได้ตลอดหรือไม่เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับใครที่ยังไม่มีหุ้นรอดูก่อนนะรอดูผ่านแนวต้าน อ่า สิบห้าจุดสอง เป็นแนวต้านสำคัญไปก่อน ฐานของตัวนี้มาจาก สิบสามจุดสี่ นะครับแต่ผมว่าไม่หลุดหรอก สิบสามจุดสี่ เนี่ย นะครับคงคงไม่ได้เป๋ขนาดนั้นนะแสดงว่าตัวนี้ถือถือลุ้นได้ยาวๆกันไปนะครับสำหรับตัวดูโฮมในรอบนี้ นะครับ ก็การบ้านอ่ะก็ครบถ้วนนะครับเอามาฝากเพียงเท่านี้อาจจะมีสวยไม่เยอะนะครับสวยไม่เยอะก็เป็นไปตามสภาพที่ เราสแกนมาได้ แล้วเราก็จะเราสแกนมาทั้งตลาดเลยนะไม่ใช่ว่าสแกนมาแค่หย่อมเดียวนะอันนี้ก็สแกนทั้งตลาดได้ประมาณนี้นะครับใน การบ้านของเราเดี๋ยวก็ต้อง อขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาอย่างเหนียวแน่นนะหรือท่านที่เพิ่งมาดูรายการของเรา ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนะครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปวันศุกร์หลังตลาดปิดครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ